สวัสดีครับวัยรุ่น TikTok นี่พามาดูเลยนี่เร็วๆสดๆร้อนๆเลยอะโอ้โห จบนิ่งปิ๊งปังอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ นี่เป็นสเต็ป ร้อยยี่ห้า อ่าร้อยห้าแป๊บตะแกรงนะครับร้อยห้าเรียกทั้งใบแป๊บตะแกรงงานประมาณนี้รอยเชื่อม อ่า งานประมาณนี้อันนี้จะเป็นคอไทเทเนียมนะเพื่อนๆปลายเล่นะ ง่ายๆเลย คอจะเป็นไซส์สามห้าสามแปดสี่ห้านะครับไล่มาสามแปดสี่สิบเอ็ดสี่ห้า ส่วนเนี้ยเขาจะเข้าสี่ห้าท้ายออกสองสองนะครับ อ่าประมาณนี้สไตล์เจ็ดสิบสี่วาล์ว อ่า อันนี้ก็จะเป็น หกหกชักห้าหัวฉีดแข้งนะครับอันนี้จะเป็นส่งช่างช่างเขาว่าอยากได้ไส้แป๊บเกลียว อ่าได้ครับจัดให้ได้ผมทำได้หมดนะครับขอแค่ให้สั่งนะครับ ทำได้หมด อันนี้จะเป็นหกหกจากห้าสองวาล์วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็นเพื่อนๆถามกันน้องๆวัยรุ่นถามกันพี่มีร้อยสิบไอทรงเดิมไหมมีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสเต็ป ห้าหกชักสามนะครับไส้แป๊บไส้แป๊บ ลัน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 ทุง คอจะเป็นสามสองสามห้านะครับจบปิ๊งนี่ประมาณนี้ทรงประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น ลูกเล็ก พวกลูกเล็กดันปวดอะไรประมาณนี้ นี่จะเป็นพวกร้อยห้านะครับห้าหกห้าเจ็ดแป๊บตะแกรง งานประมาณนี้อันนี้คอ เออ ทรงประมาณนี้ แจมแจมไป โอเคนะเพื่อนนะ โอเคนะสนใจติดต่อได้ TikTok ผมเลย Facebook รู้เรื่องขอบคุณครับ